สวัสดีครับท่านผู้ฟังผมไอเดียฟังก์ชันนะครับ วันนี้ขอเสนอฟังก์ชันตัวใหม่นะครับเพื่อที่จะช่วยในการสนับสนุนโปรแกรม Super WordPress Auto Comment นะฮะ ฟังก์ชันตัวนี้เป็นฟังก์ชัน เพื่อที่ใช้ในการ กรอง URL นะฮะ จะทำการคัด URL ที่สามารถใช้งานได้ ไว้นะครับแล้วก็ทำการ remove URL ที่เสียไปนะครับ ก่อนอื่นให้ท่านผู้ใช้งาน นำเข้า URL ก่อนนะฮะ แล้วก็โหลด URL นะฮะ ตัวนี้ผมโหลดจาก text file นะครับ ที่ document test URL นะ หลังจากนั้น เมื่อโหลดเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังก็ select เลือกนะครับ แล้วก็คลิกขวา ไปที่ Filter Range Size and Clear นะฮะ ก็กด จังหวะนี้อาจใช้เวลาในการรอคอยนะครับ เพราะโปรแกรมทำการเช็คนะครับ หากตัวไหนไม่สามารถใช้งานได้ โปรแกรมก็จะทำการ remove ออก ทันทีเลยนะครับ ในจังหวะที่เรารออยู่นี้ก็ ไม่ควรที่จะไปทำงานฟังก์ชันไหนก่อนนะฮะ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถใช้ในการกรอง URL นะครับ ไม่จำเป็นเพียงเป็นแค่เว็บ WordPress นะฮะอาจจะเป็นเว็บอื่นๆ ก็ได้ที่สามารถนำเข้ามาตรวจสอบ เพื่อเช็ค URL ว่าสามารถใช้งานจริงได้นะครับ หลังจากนั้นหากท่านทำการเช็ค URL เสร็จแล้วนะฮะต้องการนำ URL ตัวนี้ออกไปก็ไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ save URL นะครับ WordPress ก็สามารถนำออกเป็น text file นะครับได้ ที่จะสามารถนำมาใช้งานครั้งต่อไปได้นะครับ ก็คลิกว่า URL WordPress เอาเป็น 01 ก็แล้วกัน ก็เซฟครับ โอเคครับก็ถือว่า ฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะ ส่วนฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งคือ Speed Comment ตัวนี้กำลังอยู่ในขั้นพัฒนานะครับ กำลังปรับปรุงโปรแกรมให้สามารถ ที่จะทำงานให้ ด้วยความเร็วนะแล้วก็ ทำงานครั้งละ หลายๆ process หรือว่าหลายๆเว็บพร้อมๆกันนะฮะ ตัวนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับ วันนี้ขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ผมไอเดียฟังก์ชันครับ สวัสดีครับ